สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เตรียมตัวไว้ว่า วันเสาร์อาทิตย์นี่ล่ะ ลมมันแฮงเนาะ ตอนนี้มันมีพายุเข้าเนาะ พายุแฮงพี่น้อง พายุอีหยัง ดอลลี่ พายุดอลลี่ แฮงแฮงนะ ก็เลยว่า สิถ้าว่าเกิดลมเซา สิไปหาเก็บฟืน เห็นบ่ สิไปหาเก็บฟืนมาไว้ดัง อันที่ว่ามื้อนี้พายุ มื้อวันศุกร์ก็สิพายุอีกอย่างหนึ่งเด้อนะ พายุยูนิคว่าซั่นนะ ยูนิคกันว่าเปลี่ยนจากมื้อนี้ มื้อนี้อุ่นแค่ไหนเด้อ มื้อวันศุกร์ก็สิหนาว หิมะก็สิตกเด้อบัดนี้ แต่มื้อนี้ก็เลยว่าเตรียมโตไว้ พี่น้องเห็นบ่ เตรียมโตไว้ว่าสิไปเก็บฟืน ว่าสิไปเก็บฟืนมาอันไว้ถ้าดัง อันประหยัดน้ำประหยัดไฟเนาะ น้ำก็สิไปอาบน้ำคลองเอาดอก ไปอาบน้ำคลอง สิพาผัวไปอาบน้ำคลองเอา ข้าวก็สิหุงฟืนเอาดอก นี่ประหยัดน้ำประหยัดไฟพี่น้อง เบิ่ง ข้อยเตรียมโตไว้แล้ว เจ้าถ้าเบิ่งเด้อวันนั้น เสาร์หรืออาทิตย์เนี่ย ข้อยสิไปเก็บ ข้อยสิไปเก็บฟืน ว่าข้อยสิได้ฟืนบ่พี่น้อง ถ้าเบิ่ง พี่น้อง ก็สิพามาเบิ่งเนาะ ตามติดชีวิตทิวลิป พี่น้องเบิ่งดู ใหญ่ขึ้นแล้ว พี่น้องเห็นตั้งแต่เริ่มขึ้นเนาะ คันผู้ใดเบิ่งก็สิฮู้ว่าตั้งแต่เริ่มขึ้นบ่มีตอบ่มีหยังเลย น้อยๆ เขาหลอกแค่แล บัดนี้ก็ใหญ่ขึ้นแล้วพี่น้องเห็นบ่ อย่างใหญ่เลย บัดนี้อย่างใหญ่ เดี๋ยวก็สิเริ่มออกดอกแล้ว เดี๋ยวก็สิเริ่มแล้ว เดี๋ยวก็สิมีดอกขึ้นมาแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ สูงแล้ว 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 นี่ก็สิเริ่ม ดอกก็สิเริ่มขึ้นแล้วเด้บัดนี้ พี่น้องก็จะได้เห็นดอกสวยงาม ดอกงามงามเดี๋ยวนี้พี่น้อง ให้เบิ่ง ดอกมันงามอีหลี หน้าบ้านก็มีหลาย วันนี้ก็หลายเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกัน พี่น้องเห็นบ่ ใบดำๆ มีแต่ดอกไม้เท่านั้นเด้อนี่ มีแต่ดอกไม้ทั้งหมดได้พี่น้อง เบิ่งเห็นบ่ หน้านั้นก็สิขึ้นมาขาว ถ้าเบิ่งได้ยามมันเป็นดอก มันก็สิเป็นขาวงาม ดอกตังพุ้นก็สิเป็นดอกสีม่วงพี่น้อง ดอกงามงาม สิเป็นดอกสีม่วง อันนี้ก็สิเป็นดอกสีขาว เด็กสิให้เบิ่ง ว่ายามมันเป็นดอกขึ้นมา มันงามขนาดใด แต่มันเป็นอย่างหนึ่งพี่น้อง ดอกไม้เมืองนี้นะ มันบ่หอม เนาะ งามขนาด หม่องนี้ก็จะเป็นดอกสีม่วงจ้า ดอกสีม่วง บ่แม่นหญ้าเด้อพี่น้อง ใบเหลือง ใบให้มันเป็นใบสีดำๆ จักหน่อย กลมกลืนกับหญ้า ดอกสีม่วง หม่องหั้นเป็นสีขาว หม่องนี้เป็นสีม่วง เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ ป่านี่แหละพี่น้องก็สิพามาเก็บฟืน เห็นบ่ มีพอได้เก็บอยู่ มีต้นหมากแอปปอกแอปเปิลมันตายแล้วเนาะต้นหมอกต้นไม้มันตาย ก็สิพามาเก็บ โอ้ เสียงนกฮ้อง พี่น้องเห็นบ่ เขาสิย่างเข้าไปเลิกๆจักหน่อยเจ้าถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อว่าสิได้หลายบ่ พี่น้องก็ย่างม่านขึ้นรถเมล์ก็เลยเห็นดอกไม้ กำลังสิขึ้นเต็มเลย ไข่มันอุ่นจักหน่อยดอกไม้ก็ขึ้นเต็มเลยพี่น้อง เห็นบ่ ทางถนนค่ะ ได้ยินเสียงรถวึงวังวึงวังอยู่พี่น้องมันบ่ มันก็สิมีสีม่วงเนาะ สีม่วงอยู่หั่น อันนั้นมันขึ้นมาดอกเดียวแต่มันก็สิขึ้นมาหลายก็สิพาไปเบิ่งสิมีดอกสีม่วงนำเนาะพี่น้อง แต่อันนี้มันทันได้ขึ้นได้หลายเนาะมันบ่ทันขึ้นหลายมันจะขึ้นมาสีเหลืองนะพี่น้องขึ้นมาสีเหลืองเต็มอยู่ ธรรมดามันสิเต็มหมดอันนี้แหละแต่อันนี้เขาอัน มาเฮ็ดถนนก็ลือกันอยู่หั่นล่ะ นะพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ หลายคัก สวัสดีพี่น้องอีกทีนึงค่ะ มื้อนี้ก็สิมาบอกว่าคลิปมื้อนี้เนาะ คลิปว่าแนะนำพี่น้องว่าอาทิตย์นี้สิไปอาทิตย์เสาร์อาทิตย์นี่ล่ะ ว่าสิไปหาฟืนเนาะ ว่าสิไปหาฟืนแล้วก็เลยลืมบอกพี่น้องว่า ป้าไปเบิ่งดอกไม้นำ เดี๋ยวพี่น้องสิงงว่าเอ้าคือเป็นคลิปอันจังซี่คือจังมั่วกันจังซี่ บ่แม่นจ้า เพียงแต่ว่าแนะนำแม่แนะนำว่า เสาร์อาทิตย์นี้ไปหาเก็บฟืนแล้วก็เลย พาไปแวะเบิ่งอันสวนนั่น ต้นทิวลิปจ้า ทิวลิปแล้วก็ไปเบิ่งดอกไม้หน้าบ้าน บ่แม่นดอกไม้ข้างบ้าน แล้วก็ทางย่างไปเฮ็ดงานค่ะทางย่างไปเฮ็ดงานดอกไม้ทางย่างไปเฮ็ดงาน แล้วก็มีป่าจ้ะ แล้วก็ป่าสิว่าสิไปหาฟืนนั่นแหละพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องสิว่าอ้าวงงกับคลิปนี้จะคือมาจังซี่คือมาจังซี่เนาะ เลยมาบอกพี่น้องให้เข้าใจว่า เป็นจังซี่ เดี๋ยวพี่น้องสิว่าเอ้าคืองงอันคือเบิ่งแล้วงงบ่เข้าใจ จักหน่อยก็มีอันไปเก็บฟืนจักหน่อยก็ว่ามีดอกไม้นะ พี่น้องเข้าใจเนาะ ว่าเป็นจังไดเนาะ นั่นล่ะเนื้อเรื่องก็ว่า สิไปเก็บอันมาบอกพี่น้องว่าให้ติดตามเด้อเสาร์อาทิตย์นี้ สิไปเก็บฟืนเนาะ สิไปหาฟืนมาอันไว้ ดังไฟ เพราะว่า ช่วยกันประหยัดจ้ะ แล้วก็ประหยัดค่าน้ำค่าไฟ น้ำก็สิไปอาบน้ำคลองเอา สิพาผัวไปอาบน้ำคลอง ฟืนก็ไปหานำป่านั่นแหละสิให้พี่น้องเห็นนั่นแหละป่านั่นแหละ พี่น้องจะได้เข้าใจเนาะ อันดอกไม้กับดอกไม้อันในน้ำสวนนะคะ ดอกไม้นำสวน แล้วก็ดอกไม้อีกสีเหลืองๆอีกอันหนึ่งก็คืออันนำถนนจ้า ถนนทางไปเฮ็ดงานจ้า นั่นล่ะ พี่น้องเข้าใจเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ดึกแล้วสิไปนอนแล้วเนาะ จังใดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ ดึกแล้วก็สิไปนอน จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่เนาะพี่น้อง กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆนะคะ จังใดก็ขอโทษไว้ก่อนเนาะ ย่านพี่น้องว่า โอเคนะคะ Good night ค่ะ